เจริญพรครับ หลังจากที่ขึ้นไปชมข้างบนเสร็จ ตอนนี้จะเป็นขากลับ ขากลับเราจะลงบันไดกันนะครับ ขากลับนี่จะลงง่ายกว่าขาขึ้นนะครับ จะเป็นบรรยากาศภูเขาข้างบน ขาลงก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนขาขึ้น โอเค คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจริญพร